กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาหาแม่ไพ่เนาะครับผมเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีว่าสันครับท่านผู้ชม แต่ว่าพอเที่ยงว่ามันก็เป็นเรื่องฝันดีเด้ มีปู่เฒ่าว่าสันมากระซิบบอก สิเป็นตัวเลขหรือสิเป็นแนวใดให้ท่านผู้ชมลองไปเบิ่งไปฟังพร้อมกันกับพอเที่ยงเนาะครับผมเนาะจะอาจจะเป็นตัวเลขก็ได้เพราะว่าเพิ่นจะเน้นย้ำอยู่อย่างสันนะครับท่านผู้ชมให้คล้ายว่าเพิ่นมาบอกเลขบอกหรือว่าเพิ่นให้เป็นแนวทางแนวใดเอาลองไปฟังเบิ่งจากปากแม่ไพ่พร้อมๆกันเนาะครับผมเนาะก่อนไปชมคลิปก็ฝาก อันไปกดถูกใจกดแชร์ให้เพจในเด้อครับท่านผู้ชมเพจไอสตาร์ channel ซอยไปกดให้ไอสตาร์ channel นั้นนำแน่เด้อครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อว่า จะได้ผ่านได้ไวให้ไม่ได้เนาะ <laughs> เอาครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งเรื่องเล่าไปฟังตัวเลขกับแม่ไพ่พร้อมๆกันเลยครับผมกราบสวัสดีครับแม่ไพ่กราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีป้าไพรนะคะ
คนอื่นจะบ่เห็นหน้าแต่แม่ไพ่เนี่ยเอาเห็นเต็มๆนี่ละ <laughs> มาสอบถามตัวเลขกับแม่ไพ่เนาะเพิ่นว่าเพิ่นฝันตั้งแต่ตองวดต่อวิทย์ฝันอยู่เกี่ยวกับสำนักสงฆ์ถ้ำนาคาน้ำทิพย์ครับผม พอเที่ยงว่ามีตัวเลขพอเที่ยงได้อยากไปแบ่งปันให้พี่ให้น้อง ท่านใดชื่นชอบก็ลอง เบิ่งไปนำกันครับผมถ้าท่านใดบ่มักให้เบิ่งเพราะความสนุกสนานเนาะครับผมเนาะ ฝันว่าจังไดก็แม่ไพ่ฝันต่องวดต่อวีคได้ไหม
อันฝันว่า ในความฝันนั่นนอนฝันว่าอันมีเสียงผู้ชายอันเพิ่นมาบอก หมู่เจ้านั้นบ่มีโชคมีลาภจักเทื่อเพิ่นว่าให้จังใดก็บ่ได้บ่เอานั่นบ่ฮู้เอานั่นนะ
ครับผม
เพิ่นก็เลยว่าให้เก็บขันดอกไม้หยิบขันดอกไม้
เสียงเป็นผู้เฒ่าหรือเป็นผู้หนุ่ม
เสียงเป็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเลยแม่นบ่
เสียงเป็นผู้เฒ่าเลย
ผู้เฒ่านี่เป็นผู้เฒ่าแม่หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายก็ยังว่า
อ๋อผู้ชาย
ผู้เฒ่าผู้ชาย
โอ้ผู้เฒ่า
เสียงเป็นผู้เฒ่าผู้ชายมาบอกว่า
ค่ะ
หมู่เจ้าสี่คนว่าซั่น
โอ้เพิ่นเน้นเลยบ่
เพิ่นเน้นเลยว่าหมู่เจ้าสี่คน อันอยาก คันอยากมีโชคมีลาภเพิ่นว่าเพราะว่าบ่เคยได้โชคได้ลาภจักเทื่อคันอยากมีคันอยากได้ให้เก็บขันดอกไม้ ไปไหว้ปู่เพิ่นว่า ฮู้แต่ว่าไหว้ปู่จักปู่ใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
เป็นหยังคือว่าบ่มีโชคมีลาภ
ก็บ่ฮู้บ่มีตัวเพิ่นให้มาตั้ง073ก็มาซื้อเอาบ่ตัด ตัวอื่นตัดหมดบ่ตัดแต่73
เอาอยู่03 073เนี่ยเอาอยู่
เอา
แต่ว่าบ่ตัดเอา
บ่ตัด
แล้วพอบ้านไม่ไผอันงวดอีหยังก็งวด652เป็นหยังก็
เพิ่นก็ซื้อ651
โอ
เพิ่นบ่ขึ้นบ่ลง้ไว้
แต้มเดียวเนาะ
ก็แต้มเดียว
บอกมาขนชิงรู้เลยครับท่านผู้ชม
เห็นบอกเพิ่นว่าหมู่เจ้านั่น เดี๋ยวก็ว่าหะหน้าหะหลังเดี๋ยวก็ว่าขึ้นว่าลงเดี๋ยวก็ว่าบ่ตัด เพิ่นว่าหมู่เจ้านั่นคันอยากมีโชคเพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ
มันหลุดมาหลายงวดเพิ่นว่าให้จังไดก็เอาบ่เป็น ให้เก็บขันดอกไม้ไปไหว้ปู่เพิ่นว่าให้ไหว้ปู่ใหญ่เพิ่นว่า
เพิ่นเขามาบอกในฝันเลย
เพิ่นก็บอกเลยในฝันว่าสี่คนพร้อมได้หมู่เจ้าสี่คนเพิ่นว่าเลยได้ให้เก็บขันดอกไม้ไปไหว้ปู่ใหญ่
สี่คน เพิ่นจะเน้นอยู่ 4 คน
แล้วเพิ่นจังจะให้เลข เพิ่นว่าจังจะให้โชคเพิ่นว่า
อืม ครับ
เก็บขันดอกไม้ไปไหว้เพิ่นแล้วเพิ่นจังจะให้โชคเพิ่นว่าจั่งซี้แต่บ่ได้ตัวเลขหยังมา
เจ้าแม่ไผขึ้นไปอยู่บ่ล่ะบัดนี้
ขึ้นไป
ขึ้นไปเฮ็ดอีหลี
ไหว้ขึ้นไปเฮ็ดอีหลีไปไหว้มาพร้อมไปไหว้หยังมาแล้วเรียบร้อย
แต่ว่าที่เพิ่นบอกนั่นเป็นในความฝัน
ในความฝัน
แต่ว่าหันขึ้นไปไหว้เพิ่นอีหลี
ขึ้นไปไหว้เรียบร้อยหยิบขันไปเรียบร้อยแล้วก็ไปเล่าให้พระอาจารย์ฟังพร้อม
ครับ
เพิ่นก็เลยเอาแม่นบ่เพิ่นว่าแม่นมันเพิ่นนั่งคราวหนึ่งเพิ่นก็เลยขึ้นพาไปเฮ็ด ไปก็ไปสี่คน <laughs> ไปห้าคนแต่ว่าเวลาเขาไปน่ะสี่คน
ไป4คนอีหลี อ๋อตอนเฮาเดินทางไปหาพระอาจารย์อยู่สำนักสงฆ์สำนักข้านี่ไปหาคน
ไปห้าคน
แต่ว่าเวลาเอาขันดอกไม้ไปไหว้เพิ่นนั่น
เวลาเอาขันดอกไม้ไป จับก็จับสี่คนคนที่ห้าเพิ่นก็บ่เข้ามาได้ล่ะเพิ่นก็นั่งของเพิ่นอยู่
อ๋อ
แต่ก็บ่ได้ว่าหยังได้ว่ามามามาเข้ามา เพิ่นก็บอกเขามาจับแล้วก็ขันที่เฮาเฮ็ดไปน่ะให้มายกนะเฮาก็ไปครับเพิ่นก็ไปจับยกสี่คน
ครับ
ก็มีผัวข่อยมีข่อยก็มีอันลูกก็มีป้านุ่น
คน
มันแนมเบิ่งแล้วเอ้าพุ่นยายอ้อยก็นั่งอยู่พุ่นจนเพิ่นเฮ็ดแล้ว
แต่เพิ่นบ่มา
แต่เพิ่นบ่มาก็สี่คน
ก็แม่น คือความฝันอีหลี
แต่แม่นคือในความฝัน
อืม
ก็เลยว่ารอเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นสิให้มามันสิแม่นบ่
อืม
เฮาสิได้บ่เฮาสิตัดบ่
หรือเพิ่นจะให้เป็นปริศนาเหรอ
ก็บ่ฮู้จักคือกันเนาะเพิ่นเน้นย้ำอยู่ลักเพิ่นว่า4 เนาะ
94
เออ
9 94
495 49คันแม่นสามโต549ขันดอกไม้นี่คือสิเป็นขันห้า
แหมขันหมากเมนป้าเงียบคันไปป้าเงียบ
บ่ฮู้จักคือกัน
เก็บขันห้า
คันยังไปคะ
หยิบ
โอ้
เงียบกัน
ขันห้า
คันห้า
หา
ก็นั่นน่ะ
แต่ว่าที่แน่ที่หนูจับได้นี่
549ก็เลขสามโต
ไอ้มินไอ
หรือปู่จะให้เป็นปริศนาบ่ 94 แม่น
เป็น 94เป็นหยังคือว่า94
เพราะว่าปู่เพิ่นย้ำเนาะค่ะเนาะป้าไพสี่คน บัดนี้ก็ขออนุญาตเด้อค่ะผู้เฒ่า
ค่ะ ผู้เฒ่า
สี่คน
น้ำเก่า
ก็เป็นนามเก้า94
ปูน่ะก็เป็นผู้เฒ่าก็น้ำเก่าไปก็4คน
บ่ว่าจะปู่หรือว่า
แม่ไผ่นี่เพิ่นก็มีลูกนำ
ป้าไพ
เพิ่นมีลูกไปนำก็ต้องเอาน้ำปูเก่า
แต่ว่าก็
ลูกกับลูกเย็นนี่ติ
หนูก็คิดเป็นในนามผู้เฒ่า
อ๋อ
ลูกนาคเท่านี้ล่ะ
อ๋อลูกนาค
เออไป
หนูก็คิดเป็นในนามผู้เฒ่า
แต่ว่าความไปหาคนแต่ว่าเวลาได้ไปจับอีหลีก็จับแค่4คนอีหลี
จับแค่สี่คน แต่ว่าบ่คิดหยังเลยเพราะว่าในความฝันนั่นคือว่าเฮาหลุดเลขมาหลายมาสองงวด
ก็เพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็เน้นย้ำ
สามงวด มันก็หะหน้าหะหลังเพิ่นก็เลยว่าหมู่เจ้านี่ให้จังไดก็บ่คือว่าเฮาบ่มีปัญญาเอา เฮาบ่มีปัญญาเอาบ่มีหยังเอาแล้วแล้วว่า คันอยากได้ ให้หยิบขันดอกไม้มาเพิ่นว่า
นั่นล่ะ อัน
4
แล้ว
เขา
คนหมู่เจ้านี่
ปู่เพิ่นจังสิให้สี่คนเพิ่นก็เน้นสี่คน
เขาอันเดียวนั่นล่ะ
แต่ว่ามื้อไปก็งึดอยู่ว่าเขาไปจับก็สี่คน
อืม
จับก็สี่คน
เออก็แปลกเนาะทั้งที่ไปหาคนที่จับทั้งหาคนเนาะ
ก็จับสี่ ผู้หาก็นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยบ่เข้าไปนำหมู่ใดแต่เฮาก็บ่ได้ว่าเจ้าอย่ามาเด้ออีหยังใด
เออ เขาก็บ่ได้ห้ามแต่เพิ่นบ่เข้าไปเอง
บ่ บ่
ก็ตามความฝันเป๊ะเลย
ก็มันก็เลยหันมาเอ้ามันก็ตามความฝันเป๊ะ บัดนี้จนป้า ป้าพูนเพิ่นว่าอิหยังหน่อยเพิ่นว่าเพิ่นย้ำพร้อมบ่ย้ำพร้อมว่าหมู่เจ้าสี่คน
อืม
49เนาะ
ก็เลยไปก็เลยว่าบ่ตัวนี้บ่คิดเป็นตัวเลขเลยคิดว่าเออก็สิแบบเพิ่นว่าเพราะว่าเฮานั่นบ่ถูกฮะเอ้าก็651มันก็ออก 652มันน่ะ
ค่ะ
อืม
073ก็ไปเมืองเห็นกับตากลับมาก็มาเขียนปับปับปับลงก็บ่มีคนตัดแม่น
ว่าแต่ 073
ไอ้เย็นก็ว่าแม่หนูคือบ่ได้ยินเอ้า แม่ก็เว้าอยู่ได้ล่ะมาฮอดนี่แม่ก็เว้าแต่หนูบ่ได้ยินเพิ่นว่า
อืม ก็บ่แน่เด้อครับท่านผู้ชมก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะเพราะว่าคำว่าปูนี่เพิ่นก็จะเน้นอยู่หลักว่า4คน4คน แม้แต่ตอนเขาไปขอเพิ่นดีๆจับขันดอกไม้ก็มีแค่4คนไปจับครับผมจังซี่ไปนำกัน5คนก็ลองเอาพิจารณาไปเบิ่งเนาะ
พ่อสีเพิ่นก็นั่งข้างล่างเพิ่นก็บ่ขึ้นเลยพ่อสีนั่งข้างล่าง
9449
ค่ะป้า
บัดนี้อันเพิ่นก็บ่ได้จับแม่ร่อนก็ฮอดยามเฮาสิพากันไปเพิ่นไปโทรศัพท์เสยอยู่ผู้ไปนำเพิ่นก็นั่งเสยก็เลยว่าอ้าวตาม้เพิ่นว่าเลยว่า
อื มโอ ก็เป็นตามที่เพิ่นเน้นเนาะก็คือ4ก็ตามที่แอดมินไอ้บอกไว้นั่นล่ะครับผมก็น่าจะเป็น 9449 หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดคิดว่ามันจะเป็นตัวเลขบ่หรือบ่เป็นตัวเลขก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาเองเนาะถ้าท่านใดคิดว่าเป็นตัวเลขก็เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาคุยกันเนาะครับผมเนาะบอกท่านผู้ชมท่านอื่นนำแน่เนาะแอดมินไอเนาะ
ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะ
ครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงใจแอดมินไอเขียนใส่สมุดให้พี่น้องได้แคปหน้าจอแล้วไปจดได้เบิ่งเนาะขอบคุณแม่ไพ่ครับผมที่แบ่งปันทั้งความฝันทั้งความจริงครับผมเป็นทั้งความฝันเป็นทั้งความจริงความฝันมีผู้เฒ่ามากระซิบบอกแต่ความจริงคือแม่ไพ่ให้ปู่พาไปขอน้ำเพิ่นนี่ดี ก็ว่าต่อไปนี่ก็ขอให้แม่ไพ่บ่ถึงรางวัลที่หนึ่งก็ได้3ตัวเต็มๆเด้อแม่ไพ่เด้อ 2ตัวคักๆเด้อสาธุสาธุ
โอ้ยสาธุ
ครับท่านผู้ชมตัวเลขของแม่ไพ่ประจำของงวดวันที่1เมษายนพ.ศ. 2566แม่ไพ่ฝันว่ามีปู่เฒ่าครับผมมากระซิบบอกครับผม ว่าให้ไป4คน4คนไปขอขมากรรมเนาะเพราะว่าแม่ไพ่นี่ว่า ซื้อเลขสุยหน้าสุยหลัง651ออก652ซื้อ073บ่ตัดจังซี่นะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าดวงบ่ค่อยมีแต่เพิ่นก็เน้นอยู่ได้ครับท่านผู้ชมปู่เพิ่นจะเน้นแต่4คน4คนจังซี่พอเที่ยงก็เลยแปลให้เป็น4994เนาะท่านใดชื่นชอบก็สนุกการมาจดไว้เด้อครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของแม่ไพ่เป็นงวดของวันที่1เมษายนเนาะครับผมเนาะให้ได้ถูก2ตัวล่างหรือว่า2ตัวบนเนาะครับผมเนาะสุดท้ายนี่พอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ฝากน้องครับผมเป็น สีเผิงน้องสร้างครับผมพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์ท่านใดอยากได้ไปบูชาซอยขาคอยซอยขายกะไปฟังจากปากปู่พร้อมๆกันกับพระเทืองเลยครับผม กราบนมัสการครับปู่ วันนี้พอเที่ยงเดินทางมา ขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องสร้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ FC ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปู่ยัง มีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน FC เนี่ยบ่ครับ
สาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปติดเหมือติดเหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณอยู่ด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเฮ็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิดตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102ปี อยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรกทายไปสองปู่รอดวัดกุดคูนปู่รอดธรรมาทิโนนั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมืองนี่มันบวกสายได้บาด
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้อญาติโยมเอ้ยปู่รอดมาจากไสปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่สีหอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา